สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมารับชมโมเมนต์ที่น่ารักกันอีกแล้วครับ ระหว่างบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ ทูบ้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองคนก็เป็นนักกีฬาต่างชาติ ที่ตอนนี้มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากครับ อาจจะเพราะว่าอยู่ในวัยเดียวกันเลยนะครับ บีมกับทูบ้าก็คืออายุ 24 ปีเท่ากันเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นการออกไปเซลฟี่ หรือว่าการไปกินอาหารนะครับ กินไอศกรีม แล้วก็ก่อนหน้านี้เราเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของบีมกับทูบ้ามาเสมอครับ และวันนี้ก็มีโมเมนต์มิตรภาพดีๆ เกิดขึ้นอีกแล้วครับ บีมกับทูบ้าก็ได้มีการกอดกันในสนามนะครับ เพื่อเป็นการเหมือนกับเสริมสร้างพลังบวก เสริมสร้างกำลังใจให้แก่กัน ก่อนที่เกมจะเริ่ม ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยครับ ระหว่างนักกีฬาต่างชาติ เดี๋ยวปีหน้าแข่งทีมชาติก็ต้องเจอกันแน่นอนครับ ก็น่ารักจริงๆครับสาวๆ พรุ่งนี้มาเชียร์คุโรเบะกันใหม่นะครับ